ต่อนะครับยังอยู่ในรูปข้อสอบเลขยกกำลังนะฮะข้อนี้เป็นแนวของมหิดลและเตรียมนะครับ แต่ข้อนี้เป็นข้อสอบของเตรียมอุดมนะครับข้อสอบจริงปี 60 นะครับ มาดูเลยนะครับสำหรับเรื่องเลขยกกำลังนะครับ เราเนี่ยเจอติดรูทเนี่ยเราสามารถแปลงรูทเนี่ยนะครับเป็นเลขยกกำลังได้มาดูเลย อันที่ 1 ดูก่อนนะครับ เราเจอนะฮะเช่น square root เนี่ย a เนี่ยเราจะได้เป็น a กำลัง1ส่วน2โอเคไหมเป็นถ้ารากที่3นะครับเราก็จะแปลงเป็น a กำลัง1ส่วน3โอเคนะ ต้องแม่นนิดนึงนะโอเคเรียนไปแล้วนะสอนไปแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ root เนี่ยขอแปลงเป็นเลขยกกำลังโอเคไหมมาดูเลย นั้นอันแรกนะครับอันนี้มีหารด้วยนะเริ่มต้นเปลี่ยนเป็น a นะฮะ b ยกกำลังลบ1นะฮะก็ส่วน2โอเคไหมอันนี้ลบนะฮะระวังดีๆส่วนด้วยข้างล่างนะฮะก็เป็น a กำลัง1ส่วน3นะครับคูณด้วย b กำลัง1ส่วน3ทันนะฮะ อันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นคูณนะครับเปลี่ยนหารเนี่ยเป็นคูณเลยนะแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนโอเคนะ ข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะไอ้ข้างล่างเนี่ยจากข้างบนจะมาอยู่ข้างล่างนะลบ3แล้วก็จะเป็นรากเนี่ยโอเคนะ a ยกกำลังลบ6คูณด้วย b กำลัง5ทันนะฮะและทั้งหมดยกกำลัง ค่อยๆทำนะครับโอเค เคลียร์นะครับจากข้อนี้ปั๊บโอเคนะฮะขออนุญาตลองอันนี้ค่อยๆทำจริงนะโอเคนะ หารไปปั๊บมันหายไปมันจะกลายเป็นส่วน3นะฮะแล้วก็กลายเป็นส่วน3ทันปะ โอเคนะครับ ได้ไหม สรุป a เป็นลบ6ส่วน3 b ก็จะเป็นอะไรครับ5ส่วน3เคลียร์นะครับ ข้างล่างเป็นไงครับปึ้งเป็นอะไรครับเป็น รากที่2นะก็เป็นลบ2ก็เป็น1ส่วน2นะอันนี้ก็เป็นลบ3ส่วนด้วย2พูดไปเขียนไปนะมันจะมั่วๆหน่อยนะก็คือทำไปเขียนไปนะโอเค และก้อนนี้นะครับ จะสังเกตนะมันมีส่วน2ส่วน3ส่วน2ส่วนเนี่ย เรามีกำลัง6อยู่นี้ถูกป่ะกระจายเข้าไปเลยนะ ดูนะครับสมมติ a กำลัง2ยกกำลัง3เราจะได้ a กำลัง2คูณ3จริงไหมได้ a กำลัง6ทันนะฮะ a กำลัง2ยกกำลัง5นะฮะก็จะได้เป็น a กำลัง2คูณด้วย5ได้ a กำลัง10ได้ไหม คือพูดง่ายๆจับคูณกันเข้าไปนะครับถ้ายกกำลังเบิ้ลๆก็จับคูณกันเข้าไปได้นะครับอันนี้ลบไปนิดเกะครับ ได้นะเพราะฉะนั้นก้อนนี้ผมกระจาย6เข้าไปนะจุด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  เป็น a กำลัง6 b กำลังอะไรครับตอบผมนี่ลบ3โอเคนะ เคลียร์ไหมเนี่ยส่วนด้วย a กำลัง2นะครับ b กำลัง2นะฮะแล้วคูณด้วย a กำลังอะไรครับ ลบ12นะฮะ b ยกกำลัง10นะฮะส่วนด้วยอะไรครับ b ยกกำลังอะไรครับ3นะครับแล้ว a ยกกำลัง ลบ9นะโอเคได้นะ ต้องคิดเลขนะอย่าคิดผิดนะ ตอนนี้เราก็จับ a กับ a มาอยู่ด้วยกันและ b กับ b มาอยู่ด้วยกันนะ ตอนนี้เราจะได้ a กำลัง6นะครับลบกับ12นะตรงนี้แล้วก็ย้ายฮะลบ2แล้วก็บวก9โอเคนะจบที่ a ละ โอเคนะส่วน b นะฮะ b กำลังลบ3นะครับ แล้วก็บวก10แล้วก็ลบ2นะฮะแล้วก็ลบ3ไอ้ที่อยู่ข้างล่างอ่ะตบขึ้นมาจะกลายเป็นลบนะฮะกับเครื่องหมายนะ เขียนนะฮะตรงนี้2ขึ้นมาเป็นลบ2นะฮะ9เนี่ยลบ9เป็นบวก9โอเคไหมคณิตศาสตร์นะฮะคิดเลขนะ คุณจะได้ a กำลัง15นะฮะลบกับเท่าไหร่ครับ14นะฮะแล้ว b ยกกำลังอะไรเอ่ยตรงนี้ลบ3นี่จุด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 ลบ6เป็นลบ8นะฮะแล้วก็บวก10คุณจะได้ a กำลัง1นะครับเราจะได้ a กำลัง1และ b กำลัง2นะฮะสรุป a กำลัง1และ b กำลัง2ก็ตอบข้อนี้ครับ ข้อ4ครับโอเคนะ ใครทำแบบนี้ ถือว่า เก่งระดับ3ระดับ4แล้วกันโอเค เก่งจริงๆทำแบบนี้ครับดูนะในห้องสอบทำแบบนี้นะใครทำแบบนี้ปล่อยเขาทำไป ขอเก็บก่อนนะพวกนี้ตบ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  ในห้องสอบนะครับอันนี้ให้เทคนิคนะใครดูมาถึงตรงนี้โชคดีนะใครดูไม่ถึงก็ตามสบายนะครับโอเคนะ คุณดูดีๆนะฟังดีๆในห้องสอบจริงให้ดูช้อยก่อน อันนี้สอนเลยนะครับเด็กที่เรียนกับเรานะฮะต้องระดับเทพแล้วนะดูปุ๊บปัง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 แปลว่าคิด A อย่างเดียวก็ได้คิด B อย่างเดียวก็ได้โอเคป่ะ แล้วแต่ชอบเลย โอเคนะไม่ต้องไปคิด2ก้อนให้เหนื่อยเมื่อยตุ้มอะไรโอเคป่ะคิด A อย่างเดียวก็ได้คิด B อย่างเดียวก็ได้ เอา A หรือ B ยกตัวอย่างผมบอกว่า ขอผมนะฮะขอผมคิด เพราะมันไม่เท่ากันนะเอ้ย A ไม่ได้ A ไม่ได้ A มีกำลัง2อยู่ โอเคป่ะเพราะนั้นเราคิด B อย่างเดียวนะข้อนี้เราคิด B นะ โอเคอ่ะพร้อมยัง ขออนุญาตคิด B แบบเร็วๆนะเด็กแบบเด็กเร็วๆ B ก้อนนี้นะฮะ B กำลังในหัวต้องมาแล้วนะมาแล้วนะ B กำลังลบ1ส่วน2โอเคส่วนด้วยอะไรครับ B กำลัง1ส่วน3แล้วคูณด้วยอะไรครับ กับเศษเป็นส่วนนะฮะส่วนด้วยอันนี้ครับ b กำลังอะไรครับย้ายขึ้นมาทั้งหมด b กำลัง5ส่วน3และข้างล่างคือ b กำลัง2 1ส่วน2โอเคไหมแล้วทั้งหมดยกกำลัง6เขียนไหม ได้นะทั้งหมดยกกำลัง6เราก็ซัดเลยนะครับก้อนนี้เอา6กระจายเข้าไปตุบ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 โอเคไหม แต่จริงๆ คุณเห็นหรือเปล่าจริงๆมันจบแล้วนะถ้าทันนะฮะ ปั๊บปั๊บตัวนี้ยกกำลังขึ้นไปได้เป็นอะไรครับ ฮัลโหลได้เป็นอะไรมองออกไหม มองออกไหม ตรงเนี้ยย้ายขึ้นมาปั๊บเป็น b ยกกำลังอะไรครับลบ1ส่วน2แล้วก็ลบอีก1ส่วน2เป็น b กำลัง1ลบ1นะ ตอนเนี้ย b ตัวเนี้ยกำจัดกันนะฮะเอามาลบกันใช่ไหม มันจะเหลือ b กำลัง5ส่วน3เห็นไหมจริงๆมันลบกันฮะ1ส่วน3คุณจะได้ b กำลังอะไรครับ b กำลัง4ส่วน3โอเคไหม เคลียร์ไหม แล้วทั้งหมดค่อยยกกำลัง6เห็นไหมถ้าจัดการง่ายๆก็จัดการกันก่อน เพราะฉะนั้นคุณจะได้ b กำลังลบ6โอเคไหม เคลียร์ไหมคูณด้วย b ยกกำลังอะไรครับ12โอเคไหมโทษที b กำลัง8โอเคไหมตรงนี้กระจายเข้าไปได้ b กำลัง8จะได้ b กำลัง2ครับก็เป็นคำตอบเลย เคลียร์ไหมเพราะช้อยที่เป็น b กำลัง2ก็ตอบ ไม่ผิดนะฮะแต่เพียงแต่ว่าคุณเห็นมันก็จะเร็วขึ้นประมาณสัก หน่อยหนึ่งโอกาสผิดพลาดก็จะน้อยหนึ่งนะฮะเพราะเราคิด b อย่างเดียวไม่คิด a เคลียร์นะครับ แต่ไหนๆนะฮะคิดแบบไหนก็ออกคำตอบหมดโอเคนะครับอ่ะดูต่อได้ ก็จะให้เทคนิคลัดๆไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับคนที่ทำเพราะฉะนั้นเด็กของเรามันมีโจทย์บางข้อนะ ที่แม้กระทั่งผมเองก็ต้องทำนาน ครูคนอื่นก็ต้องทำนานมันไม่มีเทคนิคอะไรมากมายแต่มันใช้ความอึดโอเคปะ ถ้าคุณเก็บข้อง่ายๆเนี่ยเก็บเวลาเก็บเวลาเก็บเวลาปกติคุณต้องทำประมาณ3นาทีคุณทำนาทีครึ่งคุณก็ได้นาทีครึ่ง ไปทำข้ออื่นคุณก็จะยิ่งทำโจทย์ได้มากขึ้นได้คะแนนเยอะขึ้นนะครับโอเคนะฮะ ขอให้โชคดีนะครับ